โทษนะครับ ตอนซ้อมไม่ใช่เพลงนี้ เปิดซะใหญ่เชียว เฮ้ยโทษทีว่ะกูมาช้าเลย
ทำไมอ่ะ
กูอ่ะขี่มอไซค์มาแล้วมอไซค์มันเสีย
รถเสียรถเป็นอะไรวะ
ตอบมาได้แรงแค่ไหน
เต็มที่เลยเต็มที่
แป๊บ
เฮ้ย โหยด้วย
อะไรเนี่ย
รถกูอ่ะเบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด เครื่องสะดุดเพลาหักสลักหาย หัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตาย ไดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพังกูนึกว่า
เฮ้ยนี่มึงเวอร์ปะเนี่ยมีของดีเหรอมึงสักอะไรมาวะ
เออ อะไรนะ
มึงสักอะไรมาวะ
มีอีกไหมต้องช่วยหาไหมพกอะไรมาอีกไหมเนี่ย ไม่มีแล้วเนาะ
ครับ
ฮะ
จะหาอีกเหรอ
มีอีกหนึ่ง มีอีกเหรอ
โอ้โห
เยอะเกิน
โอ้ยาวกว่าแรกอีก
แป๊บครับ
โอ้ย ด้วย
พอดีสักเยอะ
อุ้ย
เลยจำไม่ได้
มา
จด นี่แขนขวาสักองค์ทรงนารายณ์ แขนซ้ายสักชาติราชสีห์ ขาขวามึงสักพยัคฆี ขาซ้ายสักหมีมีกำลัง ล็อกให้มันดีๆ หน้าอกสักพระโมคคัลลา พระควันปิดตาสักเบื้องหลัง เบื้องหน้าลงอักขระหน้าจังงัง หน้าผากฝังเหล็กกล้าเพชรตาแมว พอใจยัง